เดือดเธอ เดือดเธอ ว่ากันด้วยเขาว่า แกงไตปลาของไทยติดอันดับ 1 ของอาหารยอดแย่ที่สุดของโลกเธอ เอาอะไรมา เอาอะไรมาวัด นี่คือของหรอยเลยค่ะ ของคนใต้ค่ะ ใครคนใต้มั่ง ใครชอบแกงไตปลาเหมือนแม่ตามั่งทุกคนคะ คอมเมนต์ทีค่ะ ให้เทือนไปค่ะ อย่าตกใจเสียงแม่ตานะทุกคนนะ มันเดือดนี่
คงจะไม่มีอะไรหรอยไปกว่านี้แล้วทุกคนแล้วนี่ ทำเองที่บ้าน ทุกคน น่ากินมากเลยค่ะ บ้านตา บ้านตาแกงไตปลาน่ากินกับหนมจีนนะ โอ้ย ทุกคนนี่ น่ากินอย่างแรงเลยค่ะ อ้าย จึงนี่ ตอดอง หน่อเรียงดองนี่ทุกคนนี่ ว้าว หนมจีน ทุกคนคะ ซึ่งที่หรอยไปกว่านั้นนี่ หน่อเรียง หน่อเรียงดอง ตอดอง จานในพันนี้เลยค่ะ พันนี้เลยค่ะ ทุกคนมา คำนี้ หรอยมาก หนมจีน โอ้ ปลา ของหรอยคืออันนี้ค่ะ หน่อเรียง ตอดอง ค่ะ เหมือนเนี่ยกับใต้เลยทุกคนเนอะ แล้วเดี๋ยวนี้ สดน้ำนะ หรอยได้แบบนี้ ฟักทอง ไหน หน่อเรียง เว้ยน่ะ ใครที่น้ำลายไหลตามกันมั่ง มาเลยค่ะทุกคน นี่ไปหาซื้อมากินด่วนๆ ค่ะ หรอย หรอยพันนี้เลยค่ะ